สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่กระหึ่มสเปน มูฮัมหมัดอุสมานมูซานะครับคว้าแชมป์แรกบนเวทีฟุตซอลสเปน มูฮัมหมัดอุสมานมูซาคว้าแชมป์แรกแล้วนะครับกับคอร์โดบาในศึกฟุตซอลลีกสเปนหลังได้แชมป์อันดูลาเซียคัพ สองพันยี่สิบสาม มาครอบครองนะครับ มูฮัมหมัดนะครับอุสมานมูซานะครับคว้าแชมป์แรกกับคอร์โดบาในทีมฟุตซอลลีกสเปนมาครอบครองอย่างยิ่งใหญ่แล้วในรายการอันดาลูเซียคัพ สองพันยี่สิบสามโดยสำหรับเกมรอบชิงชนะเลิศกอร์โดบาพลิกสถานการณ์กลับมาเอาชนะเมนดิบาไปได้ สี่ ประตูต่อสามโดยสำหรับรายการดังกล่าวนะครับจัดขึ้นในมาเลนส์ในประเทศสเปนนะฮะและเป็นรายการปรีซีซั่นที่จะขึ้นประจำปีก่อนเริ่มฟุตซอลลีกฤดูกาลใหม่โดยหลังจากนี้กอร์โดบาเตรียมลุยศึกฟุตซอลลีกในนัดแรกที่จะพบกับทางด้านของวิยาอัมบาเล บาลสเดเปโลโยในวันที่สองกันยายนนี้นะครับ เพจมาดามแป้งนะครับโพสต์ต้อนรับจิรวัฒน์วังทพันธ์สู่ทัพช้างศึก เพจอย่างเป็นทางการของมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำนะครับผู้จัดการทีมชาติไทยโพสต์ต้อนรับจิรวัฒน์วังทพันธ์ผู้รักษาประตูจากขอนแก่นยูไนเต็ดเข้าสู่ทัพช้างศึกโดยจิรวัฒน์วังทพันธ์นะครับทำงานอย่างยอดเยี่ยมกับขอนแก่นในซีซั่นนี้โดยผ่านมาสามนัดเขาเก็บคลีนชีทได้ถึงสองแต้มและยังช่วยให้ทีมไม่แพ้ใครก่อนถูกเรียกตัวติดทีมชาติไทยชุดใหญ่หนแรกนะครับ การกันจากการรายงานชื่อทั้งหมดจิรวัฒน์วังทพันธ์ถือเป็นผู้เล่นหน้าใหม่เพียงคนเดียวเท่านั้นที่ติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ครั้งแรกในศึกคิงคัพครั้งที่ สี่สิบเก้า อีกด้วยโดยสำหรับผลงานสามนัดแรกในศึกไทยลีกของจิรวัฒน์วังทพันธ์เก็บสองคลีนชีท และมีถึง สิบเก้า เซฟซึ่งสูงสุดในไทยลีกอีกด้วยนะครับ บิ๊กนิวนะครับประกาศรายชื่อ ยี่สิบสาม แข้งขุนพลทีมชาติไทยชุดใหญ่เพื่อลุยศึกคิงคัพ สองพันยี่สิบสาม ประกาศรายชื่อ ยี่สิบสาม แข้งทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับชุดทำการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพครั้งที่ สี่สิบเก้า ที่จังหวัดเชียงใหม่ ปรากฏว่ามาโน่ โพลกิ้งเซอร์ไพรส์ได้เรียกตัวปกเกล้าอนันต์ หนึ่งแข้งตัวเก่งในยุคของซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองนะฮะมาติดทีมในครั้งนี้อีกด้วย พร้อมกับเซอร์ไพรส์แข้งหน้าใหม่ที่เรียกจิรวัฒน์วังทพันธ์ในด่านจอมหนึกจากจงอางพยองขอนแก่นยูไนเต็ดติดทีมชาติไทยชุดใหญ่เป็นครั้งแรกอีกด้วยนะครับโดยทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับประกาศรายชื่อ ยี่สิบสาม ขุนพลนักเตะทีมชาติไทยชุดใหญ่เข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพครั้งที่ สิบเก้า ที่จังหวัดเชียงใหม่ระหว่างวันที่ เจ็ด ถึงวันที่ สิบ กันยายนนี้ โดยมีรายชื่อ ยี่สิบสาม นักเตะทีมชาติไทย ดังต่อไปนี้นะครับ ตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับมีชัดชัยบุตรพรหมสโมสรบีจีปทุมจิรวัฒน์วังทพันธ์สโมสรขอนแก่นยูไนเต็ด ปฏิวัติคำไหมสโมสรทรูแบงคอกยูไนเต็ด กองหลังนะครับมีพิรวัตรนชยาจากสโมสรทรูแบงคอกยูไนเต็ดธีราทรบุญมาทันจากสโมสรบุรีรัมย์ พรรษาเหมวิบูลย์จากสโมสรบุรีรัมย์กฤษดากาแมนจากสโมสรชลบุรีนิโคลัสมิเคลสันจากสโมสรโอบีโอเดนเซ่ เฉลิมศักดิ์อาคีจากสโมสรการท่าเรือเอฟซี เอเลียสดอลเลาะนะครับสโมสรบาหลียูไนเต็ดนิติพงษ์สรนนท์สโมสรทรูแบงคอกยูไนเต็ด ต่อไปเป็นกองกลางนะครับมีสารัชอยู่เย็นสโมสรบีเจทิตนม่วงจันทร์สโมสรทรูแบงคอกบดินทร์พลาสโมสรการท่าเรือเอฟซีรุ่งรัตน์ภูมิจันทึกสโมสรทรูแบงคอกวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญสโมสรการท่าเรือชนาธิปสงกระสินสโมสรบีเจปฐมพลเจริญรัตนาภิรมย์สโมสรการท่าเรือปกเกล้าอนันต์สโมสรทรูแบงคอกวีรเทพพุ่มพันธ์สโมสรเมืองทอง ส่วนข้างหน้านะครับมีสุภโชคสรชาติสโมสรคอนโซเลซัปโปโรปรเมศอาจวิไลสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดเตรศิลป์แดงดาสโมสรบีจีปทุมยูไนเต็ดนะครับ โดยสำหรับการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพครั้งที่ สี่สิบเก้า นั้นจะแข่งขันกันที่สนามสมโภชเจ็ดร้อยปีเชียงใหม่โดยผลการจับสลากประกบคู่รอบรองชนะเลิศมีดังนี้ ทีมชาติไทยพบกับทีมชาติเลบานอนนะครับ อิรักพบกับทีมชาติอินเดียจะแข่งขันกันวันที่เจ็ดกันยายนส่วนชิงอันดับที่สามนะครับก็จะแข่งขันกันวันที่สิบกันยายนนะฮะ ส่วนทุกแมตช์การถ่ายทอดสดก็คือไทยรัฐทีวีและ เอ เอ เอส Play นะฮะ โค้นโหดชมช็อตเมสซี่เจประเดิมประตูแรกบีจีปทุมแนวรับทั้งแผงยังเอาไม่อยู่ โค้นโหดนะฮะชมช็อตเมสซี่เจประเดิมประตูแรกกับบีจีปทุมแนวรับทั้งแผงยังเอาไม่อยู่ ฟอร์มยังร้อนแรงอย่างต่อเนื่องครับสำหรับเมสซี่เจชนาธิปสรงกระสินธ์ที่เพิ่งจะพาทีมบีจีปทุมบุกไปอัดเซี่ยงไฮ้พอร์ต ทีมที่มีมูลค่าแพงที่สุดในประวัติศาสตร์ของประเทศจีนร่วงตกรอบ เอ ซี แอล ล่าสุดเมสซี่เจนะครับชนาธิปสรงกระสินธ์ประเดิมประตูแรกกับต้นสังกัดใหม่บีจีปทุมได้สำเร็จหลังจากย้ายกลับมาจากทีมญี่ปุ่นคาวาซากิฟรอนตาเร่ด้วยการซัดเท้าขวาปั่นย้อยๆชนิดที่แนวรับคู่แข่งดักทางเอาไว้ได้หมดแล้วแต่เอาไม่อยู่จริงๆ ดวลไปเล่นร้อนชนาธิปโดนเข้าสกัดเจ็บถึงขั้นหามเปลออกจากสนามจังหวะดังกล่าวเกิดขึ้นหลังจากที่เมสซี่เจชนาธิปสรงกระสินธ์นะครับซัดลูกยิงสุดสวยประเดิมประตูแรกกับต้นสังกัดใหม่บีจีปทุมไปแล้วแต่หลังจากนั้นสิบนาทีชนาธิปโดนวัฒนาไพรนุ่มคู่แข่งเข้าสกัดจังหวะสุดท้ายที่ไปเกี่ยวข้อเท้าขวาของชนาธิปก่อนล้มลงไปจากนั้นชนาธิปออกการสีหน้าด้วยความเจ็บปวดก่อนถูกหามเปออกจากสนามและถูกเปลี่ยนตัวในทันทีนะครับโอ้โห ท่านผู้ชมงานช้างนะฮะซึ่งเอาทำแฟนๆในโลกโซเชียลเดือดเลยนะฮะถึงจังหวะดังกล่าวและแสดงความเป็นห่วงเป็นใยในการบาดเจ็บของชนาธิปว่าจะได้รับบาดเจ็บหนักหรือไม่โดยทีมชาติไทยชุดใหญ่มีภารกิจในการแข่งขันฟุตบอลคิงคัพ สองพันยี่สิบสาม ที่กำลังจะเปิดฉากขึ้นในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้อีกแล้วนะฮะ ดังนั้นต้องมาลุ้นอาการบาดเจ็บของชนาธิปว่าหนักหรือไม่จะได้นำทัพทีมชาติไทยลุยศึกคิงคัพหรือไม่นะครับ สุภโชคเล่าเปิดใจผ่านสื่อญี่ปุ่นบิซ่าบอกอะไรกับตนก่อนจัดลูกไฟใส่คาวาซากิฟรอนตาเล่ควันหลงหลังจากจบเกมในเจลีกญี่ปุ่นนะครับคอนเซซัปโปโรบุกไปเอาเสมอกับคาวาซากิฟรอนตาเล่แบบน่าชนะสองประตูต่อสองโดยเกมดังกล่าวสุภโชคสารชาติแนวรุกทีมชาติไทยถูกส่งลงยืนเป็นสิบเอ็ดคนแรกพร้อมกับสร้างผลงานอันเลื่องลืออย่างน่าทึ่งเหมาทั้งยิงทั้งจ่ายพาทีมบุกไปนำทีมแชมป์ญี่ปุ่นคาวาซากิฟรอนตาเล่สองต่อศูนย์โดยล่าสุดสุภโชคเปิดใจผ่านสื่อที่ญี่ปุ่นเล่าวินาทีกดหนึ่งประตูและหนึ่งแอสซิสต์ใส่คาวาซากิฟรอนตาเล่มันเป็นลูกยิงประตูที่ทำให้ผมประหลาดใจมากผมเองก็ไม่เคยคิดว่าจะสามารถตัดสินใจได้แบบนี้แต่เมื่อผมมีจังหวะผมเลยต้องยิงและผมก็ดีใจที่ผมตัดสินใจถูกต้องในจังหวะนั้น เมื่อถูกถามถึงจังหวะสุภโชคแอสซิสต์กับโคโมอิ ยิงให้กับซัปโปโรขึ้นนำ สองศูนย์ ระบุว่าผมรับบอลเร็วจากเซอิยะบะบะแล้วหันหน้ามาพอเจอโคโมอิผมก็จ่ายบอลเข้าไปและผมดีใจมากที่ทีมได้ประตูที่สองตอนนี้สุภโชคยังได้เผยอีกว่าช่วงก่อนหน้านี้ที่ยิงประตูให้กับทีมขึ้นนำคาวาซากิฟรอนตาเล่นั้นมิไฮโลเปโตรวิชได้บอกกับตนว่าเขาอยากให้ผมมีส่วนร่วมในการเล่นฟุตบอลให้มากกว่านี้อย่างไรก็ตามสุภโชคยังได้พูดถึงสถานการณ์ของทีมที่ไม่สามารถเอาชนะคู่แข่งอย่างต่อเนื่องนั้นนะฮะก็ระบุว่า พวกเราสร้างโอกาสมากมายนะครับแต่เราไม่สามารถเปลี่ยนเป็นประตูได้และจบลงด้วยการพ่ายแพ้หลายครั้งฟุตบอลก็เป็นเช่นนั้นผมไม่รู้ว่าผลลัพธ์จะออกมาเป็นอย่างไรแต่ผมคงคิดว่าจะดีถ้าหากเราสามารถเล่นเหมือนแบบนี้และเล่นได้เหมือนในครึ่งแรกทั้งนี้สามารถติดตามการชมถ่ายทอดสดฟุตบอลเจลีกทางสยามกีฬาสปอร์ตนะฮะ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของวันที่ยี่สิบเก้าสิงหาคมครับติดตามอาการบาดเจ็บของเจชนาธิปนะฮะ